สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิว ไม้ตีแมงวันนะครับไม้ตีแมงวันตัวนี้ ทำจากพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก ที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดนะครับ ความยาวนะครับความยาวรวมนะครับความยาวรวมอยู่ที่ 46.5 เซนนะครับความยาวรวม 46.5 เซน ความยาวเฉพาะ ตรงปลายนี่นะครับ ก็ประมาณ 13.8 เซนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 11 เซนนะครับ จะมีทั้งหมด 4 สีนะครับ สีส้ม สีฟ้าสีชมพูสีเขียวนะครับ เราจะมาดูความพลิ้วนะครับ พลิ้วมากหักเลย หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ